อย่าหนักใจเด้อ ถ้าเจอทางไปให้บอก บ่เป็นหยังดอกน้องสิบ่ถามถึงเหตุและผล ขอบคุณมากๆที่เคยมอบฮักข่มใจจนจน ให้สิทธิ์เปลี่ยนใจอีกหน เมื่ออายพบคนที่ใช่กว่านี้ ก็บอกเขาตีว่าเฮาบ่มีหยังกันแล้ว บ่ต้องอ้อนแอวให้เพื่อนช่วยเคลียร์หนทางเดินนี้ เปิดตัวเขาซาอย่าแอบคบหาคือเล่นมักมี จะเป็นฝ่ายไปโดยดี เมื่อหมดหน้าที่ของความเป็นแฟน กอดแน่นแค่ไหน เมื่อคนหมดใจต้องปล่อย สั่งใจให้ถอย ส่งคืนห้องใจให้ผู้มาแทน ขอบคุณเด้ออาย ที่เคยให้ใช้อ้อมแขน ฮักเขากอดเขาแน่นๆ เอิ้นเขาว่าแฟน ให้เจ็บหัวใจ ที่เราฝันไว้ จากวันนี้ไปให้เขาสานต่อ กะสร้างน้องเถาะเข้มแข็งพอ บ่ต้องห่วงใย ทุกความรู้สึก จะเก็บให้ลึกสุดห้องหัวใจ อยากกอดอ้ายฮอดมือตาย แต่เฮ็ดจังใด คนบ่ฮักกัน จ้านะคะ จบแล้วนะคะ แม่จ๋าคุณแม่ยาดานะคะ จะเอาคะแนนหรือเอายากก็บอกปอปอนะจ้าแม่สาธุค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่ยาดานะคะ เมื่อคืนฝนตก ฟ้าแรงเปิดสัญญาณ เลยพร จ้าแม่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่โสพิดานะคะ ก็อยากให้ฝน